ใครไวคนนั้นได้คอนโด
กับ
aspace สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด ห้องสวยเฟอร์ครบ ที่เดินทางง่ายมากใช้เวลาไป
เพราะ
MRT ศรีนุชห้า
แค่
นาทียังใช้เวลาไป
และ
BTS อ่อนนุชแค่
แค่
เก้า นาทีเท่านั้นใครอยากช้อปปิ้งใช้เวลาไปซีคอนศรีนครินทร์แค่
ส่วน ก็ แค่
เจ็ด นาทีห้องนี้ก็เหมาะกับคนที่ทำงาน
ซึ่ง
work from home ด้วยนะทุกคนจะอยู่ห้องก็สบายเข้าเมืองก็ง่ายห้องนี้เป็นรูปแบบ
เพราะ จะ โดย
หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำหนึ่งโซนครัวและ
หนึ่ง
หนึ่ง โซนนั่งเล่น มาในขนาด สามสิบเอ็ด ตารางเมตรบอกเลยว่ากว้างมากซึ่งเขาตกแต่งมาให้อย่างดี
บอก ซึ่ง
ไม่ว่าจะเฟอร์นิเจอร์และงานผนัง ซึ่งเฟอร์นิเจอร์เราบอกเลยว่าเขาใช้แบรนด์ชั้นนำจาก K Concept เลยนะทุกคนบอกเลยว่าได้ใจเราไปตั้งแต่ประตู
ซึ่ง
digital door lock แล้วและเขายังแถมเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างตู้เย็นนี่คือให้ฟรีจริงๆนะทุกคน
และ อัน
ซึ่งโซนที่เราชอบที่สุดเลยคือโซนนี้ที่สามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจและทำงานได้ด้วยบอกเลยว่าบรรยากาศคือดีสุดๆและเราชอบไฟดาวไลท์ของเขาเป็นแบบถนอมสายตาผ้าม่านก็ติดให้แบบ
ที่ บอก และ เพราะ
สอง ชั้นกัน ยู วีและมีแอร์ตัวใหม่มาให้หนึ่งตัวแล้วว่าเย็นชื่นใจจริงๆ
และ พิสูจน์
ไปกันต่อที่โซนครัวตรงนี้จะมีซิงค์ล้างจานติดตะข่ายกันนกมาให้แล้วเรียบร้อยสุดท้ายเลยคือห้องน้ำ
ตรง พร้อม ที่
ห้องน้ำจะติดกับประตูทางเข้าห้องเลยในมีสุขภัณฑ์มาให้ครบแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ฟรีหนึ่งเครื่อง
ด้าน และ
ส่วนกลางที่นี่มีสระว่ายน้ำสนใจห้องนี้ต้องรีบทักเลยด่วนๆ
ใคร